มาแล้วจ้าแมวเหมียวเที่ยวรอบโลก วันนี้นะคะก็อยู่ที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติบึงบัวนะคะ อุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดค่ะ นี่นะคะก็คือคุณเพื่อนนะคะวาสนากับน้องทิพย์นะคะวาสนามาจากญี่ปุ่นน้องทิพย์มาจาก บางกะปิ <laughs> ก็มาเที่ยวค่ะนี่ ขามขามขามสุดยอดวิว สวยมากปู ได้เลยจ้ะ อันนี้นะคะก็เป็นเรือนะคะ น่าจะเป็นเรือเอ่ออะไรล่ะ เรือโบ๊ทนะคะอะไรวะอีโปงนะคะ
โกงไหม
อืมพัฒนาประเทศหน่อยจ้ะไม่เป็นไรเดี๋ยวฉัน
อ๋อถ้าที่พี่พี่นางบอกดิถ้ายกขา
เนี่ยนั่งนั่งนั่งตรงนี้นะ
เออ
นั่งมานั่งข้างหน้าผมเลยนั่งลงเหยียดขาไปนั่ง นั่ง
ตึงเลยตั้ง
หากินไปทำ
หน้าแม่ติดลมแม่ต้องขยับไปที่หน้าโดนแดดนิด โอเคสวย
ชมแม่ตลอด
วิววิววิว สวยงาม
ลำบากทั้งลูกทั้งลำบากทั้งเพื่อนนึกเอาเนี่ย โอ้โห หน้าเหมาะกับภูเขามากเลย เอาเข้าไป
ที่นี่นะคะเป็นที่ที่สวยมาก ดูนะคะ แต่ละมุมของฉันโอ้ up and down แล้วก็มีดอกบัวแล้วก็มีนู่นภูเขาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยค่ะ แสงอาทิตย์ก็ขึ้นไหวชั้นลำไรนะคะแมวเหมียวเที่ยวรอบโลกค่ะ โอ้ กูก็เห็น
ไม่ให้แอนนมก็แอนหลัง up and down up and down
ตอนนี้แสงอาทิตย์ยังตามาก
ค้างไว้ก่อนแม่ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
ไม่น่าถามเป็นไงเป็นไงแม่ลูกเป็นไง นี่อายุเท่าไหร่อ่ะ สี่เอ็ดนะจะบอกนะสี่เอ็ดนี่ ท่าเยอะนะเราอ่ะ